สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด น้องฮาเปอร์ลูกชายฮาน่า-ฮิวโก้โตเป็นหนุ่มแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆจนหลายๆคนอดที่จะอิจฉาไม่ได้เลยสำหรับครอบครัวของฮิวโก้จุลจักรและภรรยาสาวสวยอย่างฮาน่าทัศนวลัยซึ่งทั้งคู่มีทายาทมาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วสองคนอย่างน้องฮาเปอร์และน้องฮันเตอร์ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วโดยเฉพาะลูกชายคนโตน้องฮาเปอร์ที่ยิ่งโตยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆเรียกได้ว่าหล่อได้พ่อได้แม่มาเต็มๆเลยล่ะครับทำเอาแฟนๆอดที่จะตกหลุมรักไม่ได้เลยงานนี้ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นแฟนคลับน้องฮาเปอร์อีกหนึ่งคนแล้วเพราะทั้งหล่อและเก่งขนาดนี้ล่าสุดคุณแม่ฮาน่าได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องฮาเปอร์ให้แฟนๆได้ชมกันพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าหน้าตาได้แม่มาชัดๆแฮชแท็กเหมือนแม่แค่กรุ๊ปเลือดแฮชแท็กทีมฮาเปอร์ต้องบอกเลยว่าภาพนี้น้องฮาเปอร์ดูโตเป็นหนุ่มแล้วแถมยิ่งโตยิ่งหล่ออีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆต้องเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมน้องฮาเปอร์กันอย่างถล่มทลายว่าหล่อเชียวนะจ้าอีกท่านบอกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อค่ะอีกท่านบอกว่าสำเนาถูกต้องอีกท่านบอกว่าหล่อมากละลายเลยค่ะอีกท่านบอกว่าหล่อจังเลยครับอีกท่านบอกว่าหล่อมากยอมแล้วดวงตามีเสน่ห์มากหนุ่มน้อยเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ